بسم الله الرحمن الرحيم.
อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน นะครับในคลิปที่5นี้นะครับก็จะมาบอกว่าข้อที่5คือสิ่งที่เราจะทำอย่างไรที่จะให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุข ในการใช้ชีวิตในดุนยานี้ นั่นก็คือเราจะต้องทุ่มเทให้กับปัจจุบัน ไม่กังวลกับอนาคตแล้วก็ไม่เสียใจกับอดีตที่ผ่านมา มันเป็นประการหนึ่งที่จะช่วยกระจัดความวิตกกังวลได้คือการที่เรานั้นจะต้องให้ความสำคัญต่องานที่เราทำอยู่ในวันนี้ นะครับแล้วก็ไม่ต้องพะวงกับเรื่องอนาคต แล้วก็ จะต้องไม่มานั่งเสียใจกับเรื่องอดีตที่ผ่านมานะครับด้วยเหตุนี้เองท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงขอความคุ้มครอง ให้รอดพ้นจากความเสียใจในอดีตที่ผ่านมา ให้รอดพ้นจากความกังวล นะครับแต่เราจะต้อง มั่นใจขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรื่องดีๆนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเราดังนั้นผู้ที่เป็นบ่าวศรัทธาต่ออัลเลาะห์จะต้องอยู่กับปัจจุบัน รวบรวมสมาธินะครับทุ่มเทพยายามปรับปรุงแก้ไขในวันนี้และปัจจุบันของเขาให้ดีเพราะว่าการที่เขานั้นทุ่มเทจิตใจของเขาให้อยู่กับปัจจุบัน มันก็จะส่งผลให้สิ่งอื่นๆเกิดความสมบูรณ์นะครับแล้วก็จะทำให้เขานั้นผ่อนคลายจากความเศร้าโศกเสียใจ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อท่านวิงวอนขอดุอาหรือสอนประชาชาติของท่านนั้น ท่านก็จะกำชับให้บ่าวผู้ศรัทธานั้นขอความช่วยเหลือมุ่งหวังอย่างแรงกล้าต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องเชื่อมั่น ด้วยกับการช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการขอดุอาพร้อมกับการปฏิบัตินั้น จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้น ได้รับความสำเร็จและจะต้องไม่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะได้มากหรือได้น้อยนะครับหรือว่ามันจะเกิดผลตามมาอย่างไรก็แล้วแต่บ่าวผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์นั้นจะต้องเชื่อมั่น ว่าสิ่งเหล่านี้คือกฎกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแต่เราจะต้อง ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจ มีความพยายามมุ่งมั่นที่จะแสวงหาในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเองทั้งในเรื่องของศาสนาและในเรื่องของการดำเนินชีวิตในโลกนี้นะครับการวิงวอนขอพรต่อพระผู้อภิบาลของเรา ให้เราเหล่านั้นได้บรรลุถึงเป้าหมายอันถูกต้อง นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือ บ่าวที่อยู่บนหลักการของศาสนาบ่าวที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมัยยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจา ใครที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ สำหรับเขาย่อมมีทางออกเสมอฉะนั้นนะครับเราก็จะต้องทำในสิ่งที่ดีในวันนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปพะวงกับเรื่องอนาคตถ้าเราทำดีในวันนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เราเหล่านั้นได้บรรลุถึงเป้าหมายที่เราต้องการนะครับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะครับมันจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้อง ไม่ให้ความสำคัญถ้าหากว่าเราไปให้ความสำคัญเรื่องในอดีตที่ผ่านมา มันก็จะทำให้สิ่งที่เราทำในวันนี้ไม่บรรลุถึงเป้าหมายอย่างแท้จริงฉะนั้นเรื่องราวในอดีตเราก็เอามาเป็นบทเรียนและเป็นข้อคิดให้กับเราทั้งหลายทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับลิขิตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนว่าบันไดสู่ความสำเร็จบันไดสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตท่านนบีได้กล่าวว่าอิฮริสอะลามายัลฟะอุกะวัสตะอินบิลลาห์วะลาตะญัซนะครับจงมุ่งมั่นทุ่มเทแสวงหาสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ท่าน และจงขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์นะครับวะลาตะญัซอย่าได้อ่อนแอ วะอิซาอัศาบะกะชัยอุนฟะลาตะกุนลาอันนีฟะอันตุกานะกะซาวะกะซาวะลากินกุน กัดดรัลลอฮ์ วะมาชาอะฟะอะละท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าจงมุ่งมั่นทุ่มเทแสวงหาสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ท่าน และจงขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์และอย่าได้อ่อนแอ วะอิซาอัศาบะกะชัยอุนฟะลาตะกุลลาอันนีฟะอันตุกานะกะซาวะกะซาวะลากินกุลกัดดรัลลอฮ์ วะมาชาอะฟะอะละ หากว่าเกิดมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาประสบกับท่าน ท่านก็อย่าได้พูดว่า หากแม้นว่าหากฉันว่าทำอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้น ทำอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ นะครับแต่จงพูดว่า กัดรุลลอฮ์ แต่จงพูดว่ากัดรุลลอฮ์ วะมาชาอะฟะอะละแต่จงพูดว่ากัดรุลลอฮ์วะมาชาอะฟะอัน อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้แล้ว และสิ่งนั้น มันก็ได้เกิดขึ้นตามความประสงค์ของพระองค์ ฟะอินนะเราตัฟตะฮูอามัลชัยฏอนนะครับแต่จริงแล้วถ้าหากว่าเรากล่าวว่าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้เนี่ย มันเป็นการเปิดประตูให้แก่การงานของชัยฏอนนะครับท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ครับจากหะดีษบทนี้เราจะพบว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้เราเนี่ยได้รู้ว่า สิ่งที่เป็นประโยชน์กับพวกท่านนั่นหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งหลาย เมื่อเรา ตั้งเจตนาที่จะทำสิ่งใดก็แล้วแต่จงขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ อย่าได้อ่อนแออย่าได้ย่อท้อนะครับหากว่าสิ่งใดที่มาประสบกับท่านเนี่ยสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย แต่หากว่าเราไปพูดว่าฉันไม่ได้ออกไปเลยฉันไม่น่าไปลงทุนเลยฉันไม่น่า ลงทุนร่วมกับเพื่อนเลยเนี่ย แน่นอนว่า คำพูดเหล่านี้มันเป็นการเปิดประตูให้กับชัยฏอนและจะทำให้เรานั้นรู้สึกว่าอีหม่านของเรานั้นลดลงเพราะว่าเรานั้น ไม่ได้เชื่อมั่นในสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดฉะนั้นผู้ศรัทธาจะต้องกล่าวว่ากอตรุลลอฮ์วะมาชาอะฟะอัน นั่นหมายถึงว่า ทุกอย่างนั้นอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะเป็นไปตามประสงค์ของอัลลอฮ์ ทุกอย่างนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้กำหนด และสิ่งนั้นมันก็ได้เกิดขึ้น และมันก็จะเป็นไปตามลิขิตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขคือการเชื่อมั่น ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความพึงพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา จากบททดสอบจากข้อกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่าได้กังวลกับสิ่งที่อยู่ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อย่าได้เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีตนะครับจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุดพร้อมกับการมอบหมายและการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนะครับเราก็จะมีความสุขตามคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม